เดินไปตามถนนอิฐสีเหลือง เช่นเดียวกับแหล่งกำเนิดอำนาจทุกชนิดความรู้สึกก็มีข้อบกพร่องเช่นกัน แนวคิดมนุษยนิยมถือเอาว่ามนุษย์แต่ละคนมีตัวตนภายในอันแท้จริงอยู่หนึ่งเดียว แต่เมื่อผมพยายามเข้าถึงมัน ผมก็มักจะเผชิญกับความเงียบหรือไม่ก็โต้เถียงอึงคะนึง เพื่อจะเอาชนะปัญหานี้ลัทธิมนุษยนิยมไม่เพียงป่าวประกาศถึงแหล่งกำเนิดอำนาจใหม่ของอำนาจ แต่ยังประกาศกระบวนการใหม่ในการเข้าถึงอำนาจนั้น และการได้รับความรู้อันแท้จริงด้วย ในยุโรปยุคกลางสมการสำคัญของความรู้คือความรู้เท่ากับตำราเอกตรรกะ ถ้าผู้คนต้องการรู้คำตอบของคำถามสำคัญข้อหนึ่ง พวกเขาจะอ่านตำราและใช้ตรรกะของพวกเขาเพื่อทำความเข้าใจความหมายที่แท้จริงของเนื้อความในตำรานั้น ตัวอย่างเช่นนักปราชญ์ที่ปรารถนาจะบรรยายรูปร่างของโลกจะพิเคราะห์ไป ไบเบิลเพื่อมองหาแหล่งอ้างอิงที่เกี่ยวข้อง คนคนหนึ่งบอกว่าในโยบ 38:13 กล่าวไว้ว่าพระเจ้าสามารถฉวยขอบโลกเอาไว้ และเขย่าให้คนพาลร่วงไปหมด เหล่าปราชญ์ให้เหตุผลว่านี่หมายความว่าโลกนั้นจะมีขอบซึ่งพระเจ้าสามารถฉวยเอาไว้ได้ มันจึงจะต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบนราบ ปราชญ์อีกคนไม่เห็นด้วยกับการแปลความนี้โดยยกข้อความจากอิสยาห์ 40:22 ซึ่งบอกว่าพระเจ้าประทับบนบัลลังก์เหนือวงกลมแห่งโลก นั่นมิได้พิสูจน์ว่าโลกกลมหรอกหรือ ในทางปฏิบัตินี่หมายความว่าเหล่าบัณฑิตแสวงหาความรู้ โดยใช้เวลาหลายปีในโรงเรียนและห้องสมุดอ่านตำราเล่มแล้วเล่มเล่าและลับคมตรรกะของพวกเขา เพื่อให้สามารถเข้าใจตำราได้อย่างถูกต้อง การปฏิบัติทางวิทยาศาสตร์ การปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์เสนอสมการความรู้ที่แตกต่างกันไปอย่างมาก ความรู้เท่ากับข้อมูลจากการสังเกตคูณวิทยาศาสตร์ ถ้าเราต้องการรู้คำตอบของคำถามใดเราต้องรวบรวมข้อมูลการสังเกตที่เกี่ยวข้อง แล้วใช้เครื่องมือทางคณิตศาสตร์เพื่อวิเคราะห์มัน ตัวอย่างเช่น เพื่อจะประมาณรูปร่างที่แท้จริงของโลกเราได้เริ่มโดยเฝ้าสังเกตดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดาวเคราะห์ต่างๆ จากตำแหน่งต่างๆกันทั่วโลก เมื่อรวบรวมผลสังเกตการได้มากพอเราสามารถใช้ตรีโกณมิติเพื่อหาข้อสรุปได้ ไม่เพียงรูปร่างของโลกเท่านั้นแต่รวมถึงโครงสร้างของระบบสุริยะทั้งหมดด้วย ในทางปฏิบัติ นี่หมายความว่านักวิทยาศาสตร์ค้นหาความรู้โดยใช้เวลาหลายปีในการเฝ้าสังเกตทำการทดลองและออกสำรวจวิจัย รวบรวมข้อมูลสังเกตการให้มากขึ้นและมากขึ้น แล้วลับคมเครื่องมือทางคณิตศาสตร์ของพวกเขาเพื่อจะได้แปลความข้อมูลเหล่านั้นได้ถูกต้อง สมการความรู้ทางวิทยาศาสตร์นำไปสู่ความก้าวหน้าอย่างน่าอัศจรรย์ในทางดาราศาสตร์ฟิสิกส์การแพทย์และอีกหลากหลายสาขาวิชา แต่มันก็มีข้อเสียอันใหญ่โตอยู่ข้อหนึ่ง คือมันไม่สามารถรับมือกับปัญหาด้านคุณค่าและความหมายได้ บัณฑิตยุคกลางสามารถนิยามได้อย่างแน่นอนที่สุดว่าการฆาตกรรมหรือการลักขโมยเป็นความผิด และ ว่าเป้าหมายของชีวิตคือการทำตามคำสั่งของพระเจ้า เพราะตำราบอกเอาไว้อย่างนั้น นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถมอบคำตัดสินทางจริยธรรมเช่นนั้นได้ ไม่ว่าจะมีข้อมูลมากเพียงไรหรือความเฉียบแหลมทางคณิตศาสตร์เพียงใดก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าฆาตกรรมเป็นสิ่งผิด แต่สังคมมนุษย์ไม่สามารถเอาตัวรอดได้หากปราศจากการตัดสินเชิงคุณค่าเช่นนั้น ทางหนึ่งที่จะเอาชนะความยากในข้อนี้คือการใช้สมการเก่าแก่จากยุคกลางต่อไปพร้อมๆกันกับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์แบบใหม่ๆ เมื่อเผชิญกับปัญหาในเชิงปฏิบัติเช่นการประมาณรูปร่างของโลกการสร้างสะพานหรือการรักษาโรคเราจะรวบรวมข้อมูลจากการสังเกตและวิเคราะห์มันด้วยคณิตศาสตร์ แต่เมื่อเผชิญกับปัญหาทางจริยธรรมเช่นการบอกว่า ควรให้อย่าทำแท้งหรือมีรักร่วมเพศหรือไม่ เราควรอ่านตำราทางออกแบบนี้ เป็นที่ยอมรับกว้างขวางในสังคมสมัยใหม่นับตั้งแต่บริเตนยุควิกตอเรียไปจนถึงอิหร่านในคริสตศตวรรษที่ 21 อย่างไรก็ดีแนวคิดมนุษยนิยมยังนำเสนออีกทางเลือกหนึ่งขณะที่มนุษย์มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นสมการใหม่ในการครอบครองความรู้ในเชิงจริยธรรมก็ปรากฏขึ้นเป็นความรู้เท่ากับประสบการณ์คูณความรู้สึกถ้าเราปรารถนาจะรู้คำตอบของคำถามทางจริยธรรมใดๆเราจำเป็นต้องเชื่อมโยงประสบการณ์ภายในของเราและเฝ้าดูมันด้วยความรู้สึกอย่างสุดกำลังในทางปฏิบัตินี่หมายความว่าเราแสวงหาความรู้โดยใช้เวลาหลายปีเพื่อสะสมประสบการณ์และลับคมความรู้สึกของเราเพื่อที่เราจะสามารถเข้าใจประสบการณ์เหล่านั้นได้อย่างถูกต้อง ประสบการณ์คืออะไรกันแน่มันไม่ใช่ข้อมูลจากการสังเกตประสบการณ์ไม่ได้เกิดจากอะตอมคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าโปรตีนหรือจำนวนทว่าประสบการณ์เป็นปรากฏการณ์เชิงอรรถวิสัยที่ประกอบขึ้นจากส่วนประกอบหลัก3ส่วนก็คือสัมผัสอารมณ์และความคิดที่ห้วงขนาดใดขนาดหนึ่งประสบการณ์ของผมประกอบด้วยทุกสิ่งที่ผมสัมผัสได้ในวงเล็บความร้อนความสบายความตึงเครียดหลายๆทุกอารมณ์ที่ผมรู้สึกในวงเล็บรักกลัวโกรธและความคิดใดก็ตามที่ผุดขึ้นมาในใจและความรู้สึกคืออะไร มันหมายถึง2อย่าง อย่างแรกคือการเอาใจใส่สัมผัสอารมณ์และความคิด อย่างที่2คือการยอมให้สัมผัสอารมณ์และความคิดเหล่านั้นส่งอิทธิพลต่อผม แน่นอนว่าไม่ควรยอมให้ทุกๆสายลมที่พัดผ่านกวาดเอาตัวผมไป แต่ผมก็ควรเปิดกว้างกับประสบการณ์ใหม่ๆและยอมให้มันมาเปลี่ยนมุมมองพฤติกรรมหรือแม้แต่บุคลิกภาพของผมบ้าง ประสบการณ์และความรู้สึกต่างเสริมสร้างกันและกันเป็นวงจรอันไม่รู้จักจบผมไม่สามารถมีประสบการณ์บางอย่างถ้าผมไม่มีความรู้สึกและผมไม่สามารถพัฒนาความรู้สึกได้จนกว่าผมจะได้พบกับประสบการณ์อันหลากหลายความรู้สึกมิใช่ทัศนคติอันเลื่อนลอยที่พัฒนาขึ้นมาจากการอ่านหนังสือหรือฟังเลคเชอร์แต่เป็นการฝึกทักษะเชิงปฏิบัติที่ต้องบ่มเพาะและสุกงอมได้ด้วยการนำไปปฏิบัติจริงเท่านั้นยกตัวอย่างเช่นน้ำชาผมจะเริ่มจากการดื่มชาธรรมดาที่หวานมากขณะที่อ่านหนังสือพิมพ์ยามเช้า ชาเป็นแค่ข้ออ้างในการกินน้ำตาลเท่านั้น วันหนึ่งผมตระหนักได้ว่านอกจากน้ำตาลกับหนังสือพิมพ์แล้ว ผมแทบไม่ได้รสชาติของชาเลย ดังนั้นผมจึงลดปริมาณน้ำตาลลง วางหนังสือพิมพ์ลงก่อน หลับตาเอาใจใส่ไปที่ชา ผมเริ่มจดจำกลิ่นและรสอันเฉพาะตัวของมันได้ ไม่ช้าผมก็พบว่าตัวเองกำลังทดลองดื่มชาที่แตกต่างกัน เช่น ชาดำชาเขียว เปรียบเทียบรสชาติอันวิจิตรและกลิ่นหอมอันละเอียดอ่อน ภายในเวลาไม่กี่เดือนผมเลิกซื้อชาจากซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วหันไปซื้อจากแฮร์รอดผมเริ่มมีความชอบเฉพาะเจาะจงกับชามูนแพนด้าจากเทือกเขา หยาอันในเสฉวน ผลิตจากใบชาจากต้นชาที่ใส่ปุ๋ยมูนแพนด้าด้วยเหตุนี้ทีละถ้วยๆผมลับคมความรู้สึกเกี่ยวกับชาของผมจนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญชา ถ้าคุณเสิร์ฟชามูนแพนด้าให้ผมในถ้วยกระเบื้องราชวงศ์หมิงตั้งแต่สมัย ที่ผมดื่มชาช่วงแรกๆผมจะคงไม่ปลาบปลื้มใจมากไปกว่าการเสิร์ฟชาให้คนงานในถ้วยกระดาษคุณไม่สามารถมีประสบการณ์บางอย่างถ้าคุณไม่ได้สัมผัสกับความรู้สึกที่จำเป็นเสียก่อนและคุณไม่สามารถพัฒนาความรู้สึกของคุณได้นอกจากการดำเนินผ่านเส้นทางประสบการณ์อันยาวนานสิ่งที่เป็นจริงกับน้ำชาย่อมเป็นจริงกับศิลปะอย่างอื่นและความรู้ทางจริยศาสตร์ทุกอย่างเช่นกันเราไม่ได้เกิดมาพร้อมกับความรู้สึกผิดชอบแบบพร้อมใช้แต่เมื่อเราเติบโตผ่านช่วงชีวิตเราได้ทำร้ายคนอื่นและคนอื่นก็ทำร้ายเราเราทำในสิ่งที่เปี่ยมเมตตาและคนอื่นก็แสดงเมตตาต่อเราเราใส่ใจเอาทุกความรู้สึกทางศีลธรรมของเราก็จะแหลมคมขึ้นและประสบการณ์เหล่านี้ก็จะกลายเป็นแหล่งกำเนิดของความรู้จริยศาสตร์อันทรงคุณค่าเกี่ยวกับสิ่งที่ดีงามสิ่งที่ถูกต้องและแท้จริงแล้วผมคือใครดังนั้นลัทธิมนุษยนิยมจึงมอบชีวิตเหมือนกระบวนการเปลี่ยนแปลงภายในทีละเล็กทีละน้อยนำความโง่เขลาไปสู่ความรู้แจ้งด้วยวิธีแห่งประสบการณ์เป้าหมายสูงสุดของชีวิตแบบมนุษยนิยมคือการ พัฒนาความรู้อย่างเต็มที่ผ่านประสบการณ์อันหลากหลายทางด้านปัญญาอารมณ์และทางกายภาพในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ 19 วิลเฮม ฟอน ฮุมบอลต์หนึ่งในสถาปนิกเอกของระบบการศึกษาสมัยใหม่กล่าวไว้ว่าเป้าหมายสูงสุดของการดำรงอยู่คือการกลั่นประสบการณ์ที่เป็นไปได้อย่างกว้างขวางที่สุดของชีวิตให้กลายเป็นภูมิปัญญา เขายังเขียนไว้ด้วยว่ามีจุดยอดสูงสุดแห่งชีวิตเพียงประการเดียวคือการได้วัดความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในการเป็นมนุษย์ นี่น่าจะเป็นคำขวัญของนักมนุษย์นิยมทีเดียวตามหลักปรัชญาของจีนโลกนี้ค้ำจุนไว้ด้วยความสัมพันธ์กันระหว่างแรงตรงกันข้าม แต่เติมเต็มกันและกันเรียกว่าหยินและหยางนี่อาจจะไม่เป็นจริงสำหรับโลกทางกายภาพแต่มันเป็นจริงอย่างยิ่งสำหรับโลกสมัยใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นด้วยกติกาของวิทยาศาสตร์และแนวคิดมนุษยนิยมทุกๆอย่างที่วิทยาศาสตร์ประกอบขึ้นด้วยหยินที่มนุษย์นิยมอยู่ภายในและในทางกลับกันเช่นกันหยางมอบพลังให้แก่เราในขณะที่หยินมอบความหมายและการตัดสินทางจริยธรรมหยางกับหยินแห่งความเป็นสมัยใหม่คือเหตุผลและอารมณ์ห้องปฏิบัติการและพิพิธภัณฑ์สายการผลิตซูเปอร์มาร์เก็ตผู้คนมักจะมองเห็นแต่หยางและจินตนาการว่าโลกสมัยใหม่นั้นแสนแห้งแล้งมีแต่วิทยาศาสตร์ตรรกะและยึดแต่ถือแต่ประโยชน์เป็นสำคัญ มีแค่ห้องปฏิบัติการหรือโรงงานเท่านั้น แต่โลกสมัยใหม่ก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตอันสุรุ่ยสุร่ายด้วย ไม่มีวัฒนธรรมใดในประวัติศาสตร์ที่เคยให้ความสำคัญแก่ความรู้สึก ความปรารถนาและประสบการณ์ของมนุษย์มากขนาดนี้ มุมมองของนักมนุษยนิยมที่ว่าชีวิตมีเป็นประสบการณ์ที่สืบทอดต่อเนื่องกันมานั้น ได้กลายเป็นตำนานอันเป็นรากฐานของอุตสาหกรรมสมัยใหม่จำนวนมากตั้งแต่การท่องเที่ยวไปจนถึงศิลปะ ผู้แทนการท่องเที่ยวและเชฟภัตตาคารไม่ได้ขายตั๋วเครื่องบินโรงแรมหรืออาหารอันอลังการ แต่พวกเขาขายประสบการณ์แปลกใหม่ให้กับเราต่างหาก ในทำนองเดียวกันขณะที่การบรรยายยุคพรีโมเดิร์นส่วนใหญ่มุ่งเน้นไปที่เหตุการณ์และการกระทำภายนอกนวนิยายภาพยนตร์และบทกวีของยุคสมัยใหม่จะเน้นไปที่ความรู้สึก มหากาพย์กรีกโรมันและนิยายวีรคติยุคกลางล้วนแต่บรรยายถึงการกระทำอันกล้าหาญแต่ไม่ใช่ความรู้สึก บทหนึ่งบรรยายถึงอัศวินผู้กล้าหาญต่อสู้กับโอเกอร์ประหลาดและสังหารมันได้อย่างไรอีกบทหนึ่งบรรยายว่าอัศวินได้ช่วยชีวิตเจ้าหญิงผู้เลอโฉมจากมังกรพ่นไฟและสังหารมันได้อย่างไร บทที่ 3 พรรณนาว่าจอมเวทผู้โฉดชั่วลักพาตัวเจ้าหญิงแต่อัศวินได้ไล่ตามจอมเวทผู้นั้นและสังหารเขาอย่างไรแทบไม่น่าแปลกใจที่วีรบุรุษในเรื่องมีแต่อัศวินทั้งนั้นไม่ค่อยมีช่างไม้หรือชาวชนบท เพราะชาวบ้านน่ะไม่กระทำการอันกล้าหาญนั้นหรอก ที่สำคัญที่สุดพวกวีรบุรุษไม่เคยผ่านกระบวนการเปลี่ยนแปลงภายในที่สำคัญอะไรเลยอะคลิส อาร์เธอร์ โรแลนด์ และรานเซลอตล้วนเป็นนักปราชญ์ผู้ปราศจากความกลัวซึ่งมีมุมมองโลกอันกล้าหาญอยู่แล้วก่อนที่พวกเขาจะออกสู่การผจญภัยของตน และพวกเขายังคงเป็นนักรบผู้ปราศจากความกลัวที่มีมุมมองโลกแบบเดิมในตอนจบ โอเกอร์ทั้งหลายที่พวกเขาสังหารและบรรดาเจ้าหญิงที่พวกเขาไปช่วยเหลือล้วนยืนยันถึงความกล้าหาญและภาคเพียรของพวกเขา แต่ที่สุดแล้วก็ไม่มีอะไรจะสอนพวกเขาเลย นักมนุษย์นิยมมุ่งเน้นไปที่ความรู้สึกและประสบการณ์แทนที่จะเป็นการกระทำนี่เป็นศิลปะที่เปลี่ยนรูปไป Wordsworth Dostoyevsky Dickens และโซราไม่ค่อยสนใจอัศวินผู้กล้าหาญกับวีรกรรมของพวกเขา แต่กลับบรรยายว่าบรรดาคนงานและแม่บ้านธรรมดาธรรมดารู้สึกอย่างไรบ้าง บางคนเชื่อว่ายูลิซิสของจอยเป็นตัวแทนจุดสูงสุดของผลงานยุคใหม่ที่มุ่งเน้นไปที่ชีวิตภายในแทนที่จะเป็นการกระทำภายนอก ใน 260,000 คำของจอยบรรยายว่าวันหนึ่งวันในชีวิตของชาวดับลินสตีเฟน เดดาลัสและเอลโอโลปูม ซึ่งตลอดทั้งวันนั้นพวกเขาทำ แหมแทบไม่ได้ทำอะไรเลย มีคนไม่มากนักที่อ่านยูลิซิสตั้งแต่ต้นจนจบจริงๆ แต่การเปลี่ยนจุดมุ่งเน้นแบบเดียวกันนี้ได้ฝังตัวลงลึกในวัฒนธรรมนิยมของพวกเราไปด้วย ในสหรัฐอเมริการายการซีรีส์ทางโทรทัศน์ Survival มักจะได้รับชื่อเสียงในวงเล็บหรือคำตำหนิ ในการเปลี่ยนรายการเรียลิตี้โชว์ให้กลายเป็นเรื่องพิลึก Survivor เป็นเรียลิตี้โชว์รายการแรกที่ไปถึงระดับสูงสุดของการ จัดอันดับ Nielsen และในปีคศ 2007 นิตยสารไทม์ได้จัดอันดับรายการนี้ไว้ในรายการโชว์ทางโทรทัศน์ 100 อันดับยอดนิยมตลอดกาลในแต่ละซีซั่นผู้เข้าแข่งขัน 20 คนในชุดว่ายน้ำจะถูกจับแยกกันเอาไว้ในเกาะเขตร้อนแห่งหนึ่งและพวกเขาก็ต้องเผชิญความท้าทายอันหลากหลายและในแต่ละตอนพวกเขาต้องโหวตให้คนหนึ่งในทีมต้องออกจากทีมไปคนที่เหลือและเป็นคนสุดท้ายจะได้รับเงินรางวัลกลับบ้าน1 ล้านเหรียญผู้ฟังนิยายโฮเมอร์สในกรีซในจักรวรรดิโรมันหรือในยุคกลางคงเห็นว่าแนวคิดนี้ช่างคุ้นเคยและน่าดึงดูดใจอย่างมากผู้ท้าทายเข้าสู่การแข่งขัน 20 คนเหลือฮีโร่รอดมาเพียงคนเดียวเยี่ยมไปเลยเจ้าชายของโฮเมอร์ชนชั้นสูงในโรมันหรืออัศวินครูเสดคงคิดว่าตนจะได้นั่งดูการแข่งขันนั้นเราจะต้องไปดูการผจญภัยอันน่าอัศจรรย์แน่นอนการต่อสู้อย่างคอขาดบาดตายและการกระทำอย่างผู้กล้าหาญหรือผู้ทรยศอย่างไม่มีอะไรเทียบได้นักรบอาจจะแทงคนอื่นข้างหลังหรือสาดเครื่องในของตัวเองออกมาให้คนดูช่างน่าผิดหวังเป็นที่สุดการแทงข้างหลังและเครื่องในกระฉูดเป็นเพียงแค่คำเปรียบเปรยแต่ละตอนมีเวลาประมาณ1ชั่วโมงนอกจากนั้น15นาทีหมดไปกับการโฆษณายาสีฟันแชมพูและซีเรียลอีก5นาทีหมดไปกับการท้าทายที่กระจอกอย่างไม่น่าเชื่อเช่นใครสามารถขว้างลูกมะพร้าวเข้าห่วงได้มากที่สุดหรือใครจะกินแมลงได้มากที่สุดใน1นาทีเวลาที่เหลือพวกฮีโร่ก็แค่พูดถึงความรู้สึกของพวกเขาคนนั้นพูดคนนี้พูดและฉันก็รู้สึกอย่างนี้จริงๆถ้าอัศวินครูเสดได้มานั่งดูรายการ Survivor จริงๆแล้วก็เขาจะคงคว้าเอาขวานมาฟาดทีวีด้วยความน่าเบื่อหน่ายและเซ็งสุดขีด ทุกวันนี้เรามักจะคิดถึงอัศวินยุคกลางเหมือนเป็นคนโหดเหี้ยมไร้ความรู้สึกถ้าพวกเขามีชีวิตอยู่ท่ามกลางหมู่เราเราก็คงจะส่งเขาไปหานักจิตบำบัดที่อาจจะช่วยให้พวกเขาสามารถติดต่อกับความรู้สึกของตัวเองได้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับหุ่นกระป๋องในเรื่องพ่อมดแห่งออสเขาเดินไปตามถนนอิฐสีเหลืองและโดโรธีและเหล่าสหายหวังว่าจะไปถึงออสพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่จะมอบหัวใจให้แก่เขาเช่นเดียวกับที่หุ่นไล่กาอยากมีสมองและสิงโตอยากได้ความกล้าหาญในตอนสุดท้ายของการเดินทางพวกเขาค้นพบว่าพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่เป็นพวกกำมะลอไม่สามารถให้อะไรกับใครได้เลยแต่พวกเขาก็ค้นพบบางสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือทุกสิ่งที่พวกเขาปรารถนานั้นได้ไม่อยู่ในตัวของพวกเขาแล้วไม่จำเป็นต้องได้รับอะไรจากพ่อมดผู้มีอำนาจดุจพระเจ้าเพื่อจะได้เป็นผู้มีความรู้สึกฉลาดหรือกล้าหาญคุณแค่ต้องเดินไปตามถนนอิฐสีเหลืองและเปิดตัวเองให้แก่ประสบการณ์ใดก็ตามที่ผ่านเข้ามาในทางของคุณ กัปตันเคิร์กและกัปตันชองลุกพิคาร์ดก็ได้เรียนรู้บทเรียนแห่งเดียวกันนี้ขณะที่พวกเขาเดินทางท่องกาแล็กซี่ไปกับยาน Enterprise รวมถึงฮักเคิลเบอร์รี่ฟินและจิมขณะพวกเขาล่องเรือไปตามแม่น้ำ มิสซิสซิปปีไวแอตและบิลลี่ขณะพวกเขาขับฮาร์เลย์เดวิสันไปใน Easy Rider และยังมีตัวละครอีกมากมายนับไม่ถ้วนในภาพยนตร์อีกมากมายมหาศาลที่ตัวเอกออกเดินทางจากบ้านเกิดในเพนซิลเวเนียในวงเล็บหรืออาจจะเป็นนิวเซาท์เวลส์เที่ยวท่องไปในรถเปิดประทุนในบางครั้งก็เป็นรถบัสผ่านประสบการณ์การเปลี่ยนชีวิตมากมายได้สัมผัสกับตัวตนของตัวเองพูดคุยถึงความรู้สึกและในท้ายที่สุดก็ถึงซานฟรานซิสโกหรือไม่ก็อลิสสปริงโดยกลายเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นและฉลาดกว่าเดิม ความจริงเกี่ยวกับสงคราม สมการความรู้และประสบการณ์คูณความรู้สึกไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมนิยมของพวกเราแต่เปลี่ยนกระทั่งความรู้ในเรื่องสำคัญอย่างเช่นสงครามด้วยตลอดช่วงประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ผู้คนอยากรู้ว่าสงครามครั้งใดครั้งหนึ่งนั้นสมเหตุสมผลหรือไม่พวกเขาจะถามพระเจ้าถามตำราและถามกษัตริย์ขุนนางและนักบวชมีคนไม่กี่คนที่สนใจความคิดเห็นและประสบการณ์ของพลทหารหรือพลเรือนธรรมดาธรรมดาการเขียนที่พรรณนาถึงสงครามอย่างเช่นงานของโฮเมอร์เวอร์จิลและเชคสเปียร์มุ่งเน้นความสำคัญในการกระทำของจักรพรรดินายพลและวีรบุรุษผู้โดดเด่นและแม้ว่าพวกเขาไม่ได้ปิดซ่อนความทุกข์ทรมานจากสงครามแต่ความทุกข์ทรมานนั้นได้รับการชดเชยจนหนำใจจากเกียรติภูมิและวีรกรรมอันกล้าหาญการปรากฏตัวของพลทหารธรรมดาธรรมดาถ้าไม่อยู่ในกองร่างที่สุมเป็นพเนินจากการถูกโกไลอัดสังหารก็เป็นฝูงชนที่โห่ร้องและแบกเดวิดผู้ได้รับชัยชนะไว้บนบ่า ลองดูตัวอย่างจากการวาดการรบที่ไบรเทนเฟลดซึ่งเกิดขึ้นในวันที่ 17 กันยายน ค.ศ. 1631 จิตรกรชองชาร์กวอลเตอร์สรรเสริญกษัตริย์กุสตาฟ อดอล์ฟแห่งสวีเดนผู้นำทัพในวันนั้นไปสู่ชัยชนะอันแน่วแน่กุสตาฟ อดอล์ฟยืนตระหง่านอยู่เหนือสนามรบราวกับว่าพระองค์เป็นเทพเจ้าแห่งสงครามสักองค์หนึ่งทำให้คนรู้สึกว่ากษัตริย์เป็นผู้ควบคุมการรบนั้นเหมือนเป็นผู้เล่นหมากรุกขยับเคลื่อนตัวหมาก ตัวหมากนั้นเองเป็นแค่รูปร่างทั่วไปหรือเป็นจุดเล็กๆบนฉากหลังวอลเตอร์ไม่ได้สนใจว่าพวกเขาจะรู้สึกอย่างไรขณะที่บุกโจมตีวิ่งหนีถูกฆ่าหรือตายพวกเขาเป็นคนกลุ่มที่ไม่มีใบหน้าแม้ว่าจิตรกรจะมุ่งเน้นไปที่ตัวการรบแทนที่จะเป็นผู้บังคับบัญชาการรบพวกเขาจะยังคงมองมันเหมือนเบื้องบนและให้ความสนใจไปกับกลวิธีการรบของกลุ่มคนมากกว่าจะสนใจความรู้สึกส่วนตัวเช่นภาพเขียนของเฟียเตอร์สเลนเยอร์สเกี่ยวกับการรบที่ไวท์เมาน์เทนในเดือนพฤศจิกายน ค.ศ. 1620 ในภาพวาดนั้นบรรยายเห็นถึงชัยชนะของฝ่ายคาทอลิกมีชื่อเสียงอันลือเลื่องมาจากสงคราม 30 ปี ซึ่งมีชัยชนะเหนือฝ่ายกบฏโปรเตสแตนต์นอกคอก สเนเยอร์สต้องการจารึกชัยชนะครั้งนี้ไว้เป็นอนุสรณ์โดยอุตสาหะบันทึกรูปแบบกลยุทธ์และการเคลื่อนทัพอันหลากหลาย คุณสามารถระบุได้อย่างง่ายดายถึงหน่วยรบที่ต่างกันอาวุธที่ใช้และตำแหน่งของพวกเขาในลำดับของการรบสเนเยอร์ให้ความสำคัญกับประสบการณ์ความรู้สึกของพวกพลทหารน้อยมากเช่นเดียวกับชองชาร์กวอลเตอร์เขาทำให้เราเฝ้าสังเกตการรบจากชัยภูมิเหนือเขาโอลิมปัสซึ่งเป็นตำแหน่งของเทพเจ้าและกษัตริย์ทำให้เรารู้สึกว่าสงครามคือกระดานหมากรุกอันขนาดมหึมา ถ้าคุณมองเข้าไปใกล้ๆซึ่งคุณจำเป็นต้องใช้แว่นขยายช่วยคุณจะตระหนักได้ว่าการรบที่ไวท์เมาน์เทนนั้นมีความสลับซับซ้อนมากกว่าแค่กระดานหมากรุกสิ่งที่เมื่อดูแวบแรกเหมือนจะเป็นภาพนามธรรมเชิงเรขาคณิตนั้นเมื่อมองใกล้ๆกลับกลายเป็นฉากนองเลือดอันโหดร้ายคุณจะสามารถมองเห็นได้ทั่วทุกหนทุกแห่ง กระทั่งเห็นถึงใบหน้าของทหารแต่ละคนที่กำลังวิ่งกำลังหนีกำลังยิงปืนหรือกำลังใช้หอกแทงศัตรูอย่างไรก็ดี ฉากเหล่านี้ได้รับความหมายจากตำแหน่งของมันภายในภาพรวมโดยเมื่อเรามองเห็นลูกกระสุนปืนบดขยี้ทหารคนหนึ่งจากจนแหลกเราจะเข้าใจมันว่าเป็นส่วนหนึ่งของชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของฝ่ายคาทอลิกถ้าทหารคนนั้นกำลังสู้อยู่กับฝ่ายโปรเตสแตนต์การตายของเขาก็เป็นแค่รางวัลสำหรับการที่เขาเป็นกบฏและทำตัวนอกรีตถ้าทหารคนนั้นกำลังสู้อยู่กับกองทัพฝ่ายคาทอลิกการตายของเขาก็จะเป็นการพลีชีพอันประเสริฐที่มีสาเหตุอันทรงคุณค่า ถ้าเรามองขึ้นไปเราจะเห็นทูตสวรรค์ลอยตัวอยู่เหนือสนามรบนั้นพวกเขากำลังถือธงสีขาวที่อธิบายเป็นภาษาละตินว่าเกิดอะไรขึ้นในสนามรบและมันทำไมจึงสำคัญมากสารนั้นมีว่าพระเจ้าทรงช่วยพระจักรพรรดิเฟอร์ดินานด์ที่2เอาชนะศัตรูในวันที่8พฤศจิกายนค.ศ. 1620 เป็นเวลาหลายพันปีเมื่อผู้คนมองดูสงครามพวกเขาจะมองเห็นเทพเจ้าจักรพรรดินายพลและวีรบุรุษอันยิ่งใหญ่แต่ตลอด2ศตวรรษหลังที่ผ่านมานี้กษัตริย์และนายพลถูกผลักออกไปมากขึ้นเรื่อยๆและจุดสนใจได้เลื่อนไปอยู่ที่พลทหารธรรมดากับประสบการณ์ของพวกเขานวนิยายสงครามเช่นแนวรบด้านตะวันตกเหตุการณ์ไม่เปลี่ยนแปลงในวงเล็บ All Quiet on the Western Front และภาพยนตร์สงครามเช่น Platoon เริ่มต้นด้วยทหารใหม่อ่อนหัดที่แทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวเองและกับโลกแต่ต้องแบกภาระอันหนักอึ้งของความหวังและภาพลวงตาเขาเชื่อว่าสงครามคือความรุ่งโรจน์สาเหตุของมันคือความยุติธรรมและท่านนายพลคืออัจฉริยะหลังจากผ่านไป 2-3 สัปดาห์ในสงครามจริงๆที่เต็มไปด้วยโคลนเลือดและกลิ่นของความตายภาพลวงตาของเขาก็ป่นปี้ทลายลงทีละภาพภาพถ้าเขารอดชีวิตไปได้ทหารใหม่ผู้ไร้เดียงสาจะออกจากสงครามไปเป็นคนที่ฉลาดขึ้นกว่าเดิมซึ่งจะไม่เชื่อถ้อยคำคล่ำคลือและอุดมคติที่เร่ขายโดยครูคนสร้างหนังและนักการเมืองผู้คมคายอีกต่อไป ที่น่าขันคือบทพรรณนาเหล่านี้กลับกลายเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลอย่างมากจนทุกวันนี้แม้แต่พวกครูคนสร้างหนังและนักการเมืองผู้คมคายก็ยังเอามาพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่า หนังดังแห่งฮอลลีวูดเช่น Apocalypse Now Full Metal Jacket และ Black Hawk Down พากันเตือนว่าสงครามไม่ได้เป็นเหมือนอย่างที่คุณเชื่อในหนัง ความรู้สึกของคนขี้หงุดหงิดธรรมดาเมื่อถูกนำไปตั้งบูชาในโรงภาพยนตร์บทร้อยแก้วหรือร้อยกอง กลับกลายเป็นสิ่งที่ทรงอำนาจสูงสุดในสงคราม ซึ่งทุกคนเรียนรู้ที่จะเคารพเหมือนเป็นเรื่องตลกที่กล่าวว่าต้องใช้สัตวแพทย์เวียดนามกี่คนในการเปลี่ยนหลอดไฟ นายไม่รู้หรอกนายไม่ได้อยู่ที่นั่น จิตรกรเองก็ดูจะเลิกสนใจกับนายพลบนหลังม้าและการเคลื่อนทัพเชิงกลยุทธ์เสียแล้ว พวกเขากลับพยายามพรรณนาว่าพลทหารรู้สึกอย่างไรลองดูภาพจากการรบที่ไบลเทนเฟลดและการรบที่ไวท์เมาเทนอีกครั้ง ทีนี้มาดู2ภาพต่อไปนี้ ทั้งสองได้รับการยกย่องว่าเป็นผลงานชิ้นเอกของศิลปะเกี่ยวกับสงครามในศตวรรษที่ 20 ก็คือ The War โดยออตโต ดิกส์และ That 2000 Jahre Sir โดยทอมลี ดิกส์ทำงานเป็นจ่าทหารในกองทัพเยอรมันระหว่างสงครามโลกครั้งที่หนึ่งส่วนลีได้ขึ้นปกนิตยสารไลฟ์จากสงครามเกาะเปเลลิวเมื่อปีคศ 1944 ขณะที่วอลเตอร์และสเนเยอร์สมองสงครามเป็นเหมือนกับปรากฏการณ์ทางทหารและการเมือง และต้องการให้เรารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในสงครามแต่ละครั้งดิกส์และลีมองสงครามเป็นปรากฏการณ์ทางอารมณ์และต้องการให้เรารู้ว่ามันรู้สึกอย่างไร พวกเขาไม่สนใจอัจฉริยภาพของพวกนายพลและรายละเอียดทางกลยุทธ์ของสงครามครั้งไหนๆทหารของดิกส์อาจจะเคยไปร่วมรบในแวร์ดังอิฟหรือซอมไม่สำคัญหรอกว่าที่ไหนเพราะในสงครามไหนๆก็เป็นนรกเหมือนกันทั้งนั้น ทหารของลีบังเอิญเป็น GI อเมริกันบนเกาะเปเลลิวแต่คุณย่อมมองเห็นจากการจ้องมองสองปัญหาแบบเดียวกันเปียบบนใบหน้าของทหารญี่ปุ่นบนอิโวจิมะ ทหารเยอรมันในสตาลินกราดหรือทหารอังกฤษที่ดันเคิร์กได้ทั้งนั้น ในภาพวาดของดิกและลีมีความหมายของสงครามไม่ได้มี กำเนิดจากการเคลื่อนพลเชิงกลยุทธ์หรือการเป่าประกาศของเทพเจ้า ถ้าคุณอยากจะเข้าใจสงครามอย่าไปมองท่านนายพลบนยอดเนินหรือทูตสวรรค์บนท้องฟ้า แต่จงมองเข้าไปในดวงตาของพลทหารธรรมดา ในภาพวาดของรีดวงตา จ้องค้างของทหารผู้ได้รับความบอบช้ำเปิดหน้าต่างไปสู่ความจริงอันน่าสยดสยองของสงคราม ในภาพวาดของดิกส์ความจริงนั้นช่างเหลือทนจนต้องถูกปิดซ่อนบางส่วนเอาไว้ในเบื้องหลังหน้ากากแก๊สไม่มีทูตสวรรค์โบยบินเหนือสมรภูมิมีแต่เพียงซากศพเน่าเปื่อยห้อยต่องแต่งบนหลังคาที่พังทลายและชี้นิ้วเพื่อกล่าวหา ศิลปินอย่างดิกส์และลีได้ช่วย คว่ำระดับชั้นของสงครามตามประเพณีเดิมมีสงครามอีกมากมายในยุคก่อนหน้าที่น่าสยดสยองเช่นเดียวกับสงครามในศตวรรษที่ 20 อย่างไรก็ดีจนถึงปัจจุบันนี้ แม้แต่ประสบการณ์อันป่าเถื่อนที่ถูกวางไว้ในบริบทอันกว้างขึ้นจะทำให้มันมีความหมายในเชิงบวก สงครามอาจจะหมายถึงนรกแต่มันก็เป็นประตูสู่สวรรค์ด้วย ทหารคาทอลิกที่ต่อสู้ในการรบที่ไวท์เมาเทนอาจจะบอกตัวเองว่าจริงหระข้าทรมานเหลือเกิน แต่พระสันตะปาปาขององค์จักรพรรดิตรัสว่าเรากำลังต่อสู้เพื่อเหตุผลที่ดี ดังนั้นการทนทุกข์ของข้าจึงมีความหมาย ออโต้ดิกส์ใช้ตรรกะแบบตรงกันข้าม เขามองเห็นประสบการณ์ส่วนบุคคลเป็นเหมือนแหล่งกำเนิดของความหมายทั้งปวง ดังนั้นความคิดของเขาจึงกลายเป็นข้ากำลังทนทุกข์และนี่มันแย่มาก ดังนั้นสงครามทั้งหมดก็แย่ ถ้าจักรพรรดิไกเซอร์และพวกพระยังสนับสนุนสงครามนี้พวกเขาต้องทำผิดพลาดแน่ๆ จบใน part ที่ 15 นะครับ ขอบคุณมากครับ